เจริญสุข ท่านสาธุชน และญาติธรรมผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน วันนี้คงก็จะมาให้ธรรมะแก่ท่านสาธุชน ทั้งหลายว่า กฎหมายอาจจะไม่ยุติธรรม แต่กฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรมอยู่เสมอ เพราะนั้นคนเราเกิดมามีกรรม พระพุทธเจ้า สิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่โปรด ก็คือหนึ่งกรรมของบุคคล แล้วก็อีก ที่พระพุทธเจ้าไม่ให้ ตัดแล้ว พระมีแต่สั่งสอนแต่คนเราจะต้องทำเอง กรรมของตัวเองไม่มีใครจะไปตัดกรรมตัดเวรให้ นอกจากเราทำเอง ปัญญาที่เกิดขึ้นเมื่อเราฟังแล้วถ้าหากเราไม่ขบคิด ไม่พินิจพิเคราะห์ก็จะไม่เกิดปัญญา แล้วก็ความศิวิไลแห่งธรรมะ เมื่อเราประพฤติปฏิบัติแล้ว มันจะหลากหลายเหลือเกินที่พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ความศิวิไลแห่งธรรมะที่บุคคลพบบุคคลเห็น ปัจจตังรู้เฉพาะตน แล้วก็วาสนาบารมี ถ้าบุคคลใดมีวาสนาน้อยไม่เข้าถึงขั้นก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ที่เรียกว่าปุถุชน หรือผู้หนาแน่นดังนั้นจะต้องมาสร้างต้องมาบ่มอินทรีย์ อินทรีย์ก็คือ ศรัทธา วิริยะ สติสมาธิและปัญญา นี่เป็นข้อธรรมอันหนึ่งทีนี้ก็มากล่าวถึงละ กฎแห่งกรรม ไอ้กรรมที่เราทำมาเนี่ย ใครทำมาอย่างไรมันก็ใช้ให้ผลได้ มันใช้ไปแล้วก็คือแล้วไปไม่ต้องไปลำเลิกไม่ต้องไปคิดไปแต่อะไรถึง พระพุทธเจ้าสอนให้เราตั้งตนอยู่ในปัจจุบัน เมื่อเราตั้งตนอยู่ในปัจจุบันนี้ก็จะทำให้เราเกิดความ สบายไม่กังวลอันใด ศีล มีอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากเราไม่ทำผิด ก็เหมือนกฎหมายบ้านเมืองถ้าไม่ผิดกฎหมายบ้านเมือง เราก็ ไม่ต้องกังวลอันใด แม้กระทั่งกรรม ถ้าเราทำแต่กรรมดี ก็กฎของกรรมดีก็สนองตอบแก่เรา สมาธิ ถ้าใจของเราไม่กังวล มันก็จะเกิดสมาธิดังนั้น ในบทนี้แหละ ท่านจึงให้เราฝึกจิตให้เป็นสมาธิเรียกว่าปฏิบัติธรรมนั่นเองที่จริงว่า วัดปฏิบัติหรือวัดป่ามีการประพฤติปฏิบัติธรรมก็ไม่มีอะไรก็คือการนั่งภาวนามานั่งกำหนดจิต หรือมาฝึกสติของตัวเองให้ตื่นนั่นเอง ก็เรียกว่าบ่มอินทรีย์ของเราให้แก่โดยการ ทีนี้ เมื่อเพื่อจะทำไม่ให้จิตกังวล เราก็ต้องมาฝึกจิตของเราด้วยการฝึกสมาธิ เจริญอานาปานุสติ ก็คือกำหนดลมหายใจเข้ากำหนดลมหายใจออกก็เป็นอันว่าเราฝึก สติของเราให้ตั้งมั่นแล้วเมื่อสติตั้งมั่น ก็จะเกิดบริกรรมนิมิตเกิดขึ้นเป็นทุกคนถ้าเราตั้งใจทำนะแต่ถ้าไม่ตั้งใจทำทำสักแต่ว่าทำ ไม่ตั้งใจมันก็ไม่เกิด ที่เมื่อทำต่อไป มันจะเข้าไปถึงอีกระดับหนึ่งแล้วว่าจิตนิ่งหรือจิตสงบ เมื่อจิตสงบรวมลงไปมันก็จะเกิด อุคหนิมิต อันนี้มันจะเกิดสมาธิ องค์ประกอบรวม ทั้ง5ประการมันจะเกิดขึ้นก็จะได้อุคหนิมิต แล้วจิตมันนิ่งจริงๆจนกระทั่งไม่มีตัวตน เข้าไปถึงจุดนั้นแล้วก็จะเป็นปฏิภาคนิมิตอันนี้เราจะต้องดำเนินตาม เรานั่งภาวนาวันละ5 นาทีก็ดีแล้วตามทุกวันทุกวันอย่างเนี้ย นี่ก็นั่นคือสติหรือสมาธิ มีอยู่ทุกขณะ ถ้าจิตเราไม่กังวล ทีนี้ปัญญามีอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราทำความเข้าใจให้ถูกอันข้อนี้ เมื่อเรามีสติเมื่อเรามีสมาธิแล้วสมาธิเรานิ่งเขาเรียกว่าจิตตานุภาพเกิดขึ้นเราเรียกว่าอานุภาพของจิตมันกำลังเกิดขึ้นกับตัวเรา อานุภาพของจิตเนี่ยมันเกิดขึ้น มีทุกคนแล้วเราฝึกแล้วมันก็มีทุกคน พวกเรามีตัวจิตใครก็มีความรู้สึกนึกคิดทุกคน ทีนี้ถ้าหากเราทำความเข้าใจให้ถูกกับข้ออรรถธรรมเหล่านั้น อย่างที่เรื่องว่าเอาฝึกสมาธิมีอะไรบ้างขั้นตอนมันเป็นอย่างไร ก็ดังที่กล่าวไปเมื่อกี้นะฝึกเจริญอานาปานุสติตัวอานาปานุสตินี้ ทำบ่อยๆก็กลาย เป็นบริกรรมนิมิตเพราะมันนิ่งลงไปแล้วมันจะเกิดบริกรรมนิมิตพอนิ่งเข้าไปอีกมีปิติมีสุขเกิดขึ้นกับตัวเราก็จะเป็นอุคหนิมิตปรากฏขึ้นมามันเป็นภาพหรือจะเป็นอะไรเป็นความรู้สึกมันก็จะปรากฏขึ้นถ้ามันนิ่งลงไปจนกระทั่ง ไม่ไหวติงเขาแล้วมีเอกัคคตารมณ์มีอารมณ์เดียวก็เป็นปฏิภาคนิมิตอาจจะแสงสว่างจ้าหรือทำให้สมองโปร่งโปร่งอยู่อย่างนั้นเอง ทีนี้เมื่อเรา มาทำความเข้าใจในข้ออรรถข้อธรรม มันก็จะเกิดปัญญาทีนี้ปัญญานี้เราต้องพัฒนาเราต้องรับอยู่เสมอเราต้องคิดค้นอยู่เสมอ เมื่อเราเข้าไปถึงจุดนี้แล้วได้สมาธิแล้ว ครูบาอาจารย์ก็จะสอนให้เราพิจารณาสังขารร่างกายเห็นตามเป็นจริง อันนี้มันเป็นอยู่แล้วแต่ทีนี้เราจะพิจารณาอรรถธรรมข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ ในร่างกายของเราเนี่ยพิจารณาธาตุลม ธาตุลมมากับธาตุไฟ เนี่ยลมเข้าไปภายในก็กลาย มันก็กลายเป็นในส่วนหนึ่งก็เป็นไฟส่วนหนึ่งก็เป็นลมมันเข้าไปพร้อมกันป เปลี่ยนอุณหภูมิให้คงที่คือ30 35 36 องศาอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยเรียกว่าคงที่ มันก็เป็นอยู่อย่างนี้ทีนี้ปัญญานะขบคิดขึ้นมา ตีปัญญาตีข้ออรรถธรรมนั้นให้แตกที่เรียกว่าอินทรีย์มันคืออะไร เอาสติตัวนี้ก็เป็นอินทรีย์ มันเป็นลักษณะอย่างนี้ก็ทำให้เราเข้าถึง ธรรมะได้ในบทย่อๆอย่างเนี้ยแล้วทีนี้วิมุตติ ถ้าเราไม่ผัวพันอะไรมันก็ทำให้เราเข้าถึงวิมุตติคือความหลุดพ้น ความไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดคือไม่ผัวพันใดๆ ทีนี้ มานึกถึงตัวเราในปัจจุบัน เมื่อก่อนนี้ พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาโปรดไปแล้ว ทุกคนก็ได้ดวงตาเห็นธรรมกันทั้งนั้นเพราะพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ ยังปัญญาให้ แสดงธรรมแล้วปัญญาเกิดขึ้นกับบุคคลนั้นเพราะพระองค์ชัดเจนในการ ให้ธรรมะแก่บุคคลเข้าใจอัธยาศัยของบุคคลนั้นๆแล้วธรรมะเหล่านั้นมันก็จะไปเข้าถึงจุด แต่มาปัจจุบันนี้เราฟังธรรม ร้อยครั้งพันครั้ง มันก็ยังได้แต่เป็นผู้เห็นถูกคือเป็นสัมมาทิฏฐิ ยังไม่เข้าไปถึงจิตเหล่านั้นก็ต้องมาฝึกมาปฏิบัติแล้วมาพินิจพิจารณาเพื่อให้มันเกิดปัญญา เพื่อที่เราจะเข้าถึงธรรมะ สมถะก็คือการทำจิตให้นิ่ง ให้จิตสงบกลายเป็นจิตตานุภาพหรือพลังของจิตเกิดขึ้น ส่วนปัญญา อาศัยจิตที่มันนิ่งจิตที่มันสงบนั่นแหละ แล้วมาพินิจพิจารณาความเป็นจริง ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านก็จะให้พิจารณาสังขารร่างกายเป็นเบื้องแรกหรือเราจะหยิบยกธรรมะบทใดบทหนึ่งในโพธิปักขิยธรรมหรือกิจปฏิจจสมุปบาทอะไรก็แล้วแต่ที่เราเรียนรู้มาแล้วก็มาพินิจพิจารณาเหล่านั้นตามเป็นจริงแล้วก็ปฏิบัติตามเหล่านั้นเราก็จะเข้าถึงธรรมเหล่านั้นได้ไม่มากก็น้อยเราตั้งใจทำเพราะเรามีสติปัญญาเพราะเรามีความนึกคิดอยู่เสมอ พัฒนาตัวเองไปทำไม่หยุด แล้วก็ น้อมนึกระลึกเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งเพื่อเป็นที่ตั้งเพื่อให้จิตของเรามีที่ตั้งเป็นที่ตั้งที่เราจะให้ทำความดีมันก็เป็นไปได้ชีวิตนี้เกิดมาน้อยนัก ไม่นานนักเราก็จะแตกดับกลับไปสู่สภาพเดิม หากจิตของเรายังกังวลมัวเมา ยังไม่รู้ทิศทางมันก็ต้องเวียนว่ายตายเกิด เพราะนั้นเราจึงต้องเอาแนวทางของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือการปฏิบัติ ปริยัติปฏิบัติและปฏิเวท ปริยัติเรียนรู้ให้เข้าใจ แล้วปฏิบัติตามธรรมะบทนั้นๆ ให้เข้าใจแล้ว แล้วประพฤติปฏิบัติมันก็จะเกิดความรู้ความเห็น มันความรู้เกิดขึ้น จากที่เราบริกรรม มันก็กลายบริกรรมนิมิต มันก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรา เมื่อจิตเราเป็นสมาธิอุคคหนิมิต มันก็จะเกิดขึ้น เมื่อเราเข้าไปจิตนิ่งลงไปเป็นเอกัคคตารมณ์ เขาเรียกว่าจิตมันนิ่งสงบ จนกระทั่งมีแต่ตัวจิต ก็จะเกิดปฏิภาคนิมิตเกิดขึ้น นี้เป็นสมถะ แล้วส่วนวิปัสสนา เราก็ฝึกเอาธรรมะบทใดบทหนึ่งไปขบคิดให้เข้าใจ จะใช้เวลาเท่าไหร่ก็คิดไปแล้วปัญญามันจะเกิด เมื่อปัญญาเกิดขึ้นมา มันรู้ด้วยตัวเราเอง มันเป็นอมตะ ติดตัวตามเราอยู่ เราก็ตามรักษาเราอยู่ตลอดเวลา เนี่ย เราเกิดมาเป็นมนุษย์ เรามีจุดยืนอะไร ชีวิตของเราจะไปอย่างไร ปัจจุบันนี้เราอยู่อย่างนี้ แล้วเราจะทำอะไรต่อไป ก็ให้ตั้งตนอยู่ในปัจจุบัน อดีตมันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป อนาคตยังมาไม่ถึงก็ไม่ต้องไปพะวงอะไรมาก ถ้าพะวงแล้วจิตของเราจะละสัมละสาย ก็เป็นทุกข์ ตั้งอยู่ในปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วก็จะเป็นผลไปสู่ข้างหน้าสืบต่อไป ดังนั้นธรรมะในครั้งนี้ก็แสดงให้แก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลาย คงถือนำไปประพฤติปฏิบัติ ท่านก็จะเข้าใจในธรรมะของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าศีลมีอยู่ตลอดเวลาถ้าเราไม่ทำผิด สมาธิมีอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราจิตของเราไม่กังวล ปัญญามีอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราทำความเข้าใจให้ถูกก็คือการมาพินิจพิจารณานั่นเอง วิมุตติมีอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราไม่พัวพันกับสิ่งทั้งปวง เมื่อเราเอาธรรมะมาขบมาคิด มันก็จะเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วมันก็จะคลายจากอุปาทานการยึดมั่นถือมั่นเป็นข้อเป็นข้อด้วยตัวของเราเอง ท่านก็จะเข้าถึงธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาติปัจจุบันนี้ ดังนั้นจึงฝากธรรมะไว้แก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย โสตถิเต โหตุ สัพพทา ขอความสุขสวัสดีมีชัยจงเกิดมีแก่ผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่านเทอญ